สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วครับกับบ่าวโอ๋ อินดี้เนาะครับช่องที่ มีสาระเนาะครับบ่ว่าสิเป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบวิถีอีสานเนาะครับเนาะแล้วก็ช่องสมุนไพรแล้วก็ผมแล้วก็เกี่ยวกับเพลงเนาะครับสมุนไพร รักษาแล้วหายต้องช่องบ่าวโอ๋ อินดี้เนาะครับเนาะ ตามสัญญาครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มี FC เนาะครับให้ผมพูดภาษาไทยด้วยเพราะว่าเขาฟังอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องครับผมเอาละครับผมจะพยายามคุยผสมภาษาอีสานเนาะให้ FC ทุกท่านเข้าใจนะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับเนาะตามที่ผมได้บอกไว้ใครที่ว่า ปวดหัวปวดไมเกรนข้างหนึ่งครับผมเวลานอนเหมือนมีเด็กมาวิ่งเล่นในหูนะครับเนาะตอนนี้ผมก็มาถอนแล้วครับผมมาถอนเพราะว่ามันไม่ค่อยมีครับต้องมาหาไล่ถอนเอาครับผมถอนทีละต้นทีละต้นเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเป็นกลุ่มมันเกิดทีละต้นทีละต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันครับอันนี้ผมถอนได้มาพอสมควรแล้วครับ ครับพ่อแม่พี่น้องน่าจะคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับเนาะ นั่นคือต้นของ น้ำนมราชสีห์นั่นเองนะครับแม่พี่น้อง หลายคนอาจจะเคยรู้จักแต่ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้สรรพคุณของมันครับว่ามันต้องรักษาอะไรแบบไหนครับผมเดี๋ยวผมไปคั่วครับเพราะว่าตากแดดคงไม่ทันแล้วแหละฝนก็ตกครับผมเดี๋ยวผมไปคั่วแล้วผมจะไล่สรรพคุณของมันให้ฟังด้วยนะครับนะ อันนี้ทีนี้ผมหากาฝากไม่ได้ครับผมพ่อแม่พี่น้องผมหากาฝากเกี่ยวกับรักษาเบาหวานที่ให้เกือบหายขาดนะครับ แล้วโรคเบาหวานไม่มีการรักษาขาด ไม่มีการรักษาให้หายขาดได้แต่ว่า กาฝากของมะม่วงเนี่ยแค่เราเอาใบมันมาซอยๆใบของกาฝากมะม่วงนะต้องเป็นกาฝากมะม่วงเท่านั้นซอยกับใบมะยมแล้วก็ซอยกับใบเตยไปตากแดดให้มาชงกินเป็นชา อย่างนี้เลยครับรักษาไตหายเลยครับไตหายหมดทุกระยะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือเรื่องจริงนะ หายหลายคนแล้วนะครับนะตั้งแต่สมัยผมอยู่กับพระครูนะครับนะแล้วก็ต้านเบาหวานได้อย่างดีโรคเบาหวานไม่มียารักษาหายแต่ว่ามันยับยั้งได้จนตลอดชีวิตครับผมเกี่ยวกับเบาหวานนะครับสำหรับกาฝากมะม่วงนะจำไว้ให้ดีนะครับ วันนี้ครับสำหรับ พี่น้องท่านใดครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ว่า น้ำหูบ่ทำกันครับผมนั่นแหละอาการที่ว่ามีเด็กวิ่งในหูวิ่งวิ่งวิ่งกลางคืนนอนเหมือนกับนอนหลับไม่สนิทครับเหมือนมีใครมาวิ่งเล่นอะไรในหูแล้วก็ปวดหัวข้างหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับผม นอนก็นอนไม่หลับนี่แหละครับมัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วิธีการที่จะทำครับผม วิธีการที่จะทำวิธีการที่จะกินจะใช้เขาต้องทำแบบไหนขั้นตอนมันมีอยู่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำนอกจากสรรพคุณของมันจะรักษาน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วครับให้กลับมาเป็นปกติแล้วสรรพคุณของมันยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยวไปไล่สรรพคุณตอนที่ว่าคั่วในกระทะแล้วกันนะครับเนาะมันต้องคั่วเอาครับผมว่าคั่วไฟอ่อนๆนะครับนะผมก็ถอนได้แค่นี้ก็น่าจะพอแหละครับวิธีการสาธิตน่าจะพอแล้วครับผมทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้วิธีการทำกันเลยครับ พอเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วครับพอท่านผู้ชม ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นเลยครับผม สำหรับ น้ำนมราชสีห์นะหั่นจากสีเลยครับเห็นบ่อน้ำนมมันออกมาเต็มเลยครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ หั่นเลย หั่นครับ หั่น ให้ขาดเลยนะหั่นระดับนี้แหละครับขนาดนี้แหละหั่นเพราะว่าฝนมันตก ผมไม่สามารถที่จะตากแดด ให้ดูได้ผมต้องสาธิตให้ดูวันนี้เลยครับ หั่นเลยครับผมหั่นให้ละเอียดเลย หั่นเลยครับ หั่นเลย ทางรากเลยนะครับทีนี้เอาทางรากเลย โอ้มีดก็ไม่เข้า กว่าจะขาดให้ โอเคครับทิ้งไปเลย ใส่กระทะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่กระทะไปเลยครับ ไปทีนี้เราไปคั่วกันเลย จริงๆแล้ว เราต้องตากแดดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตากแดดให้มันแห้งๆแล้วก็เอามาคั่วอีกทีหนึ่งครับผม แต่ทีนี้ ฝนมันตกจัดครับผมก็เลยต้องใช้วิธีคั่วเลยเพราะว่าเราตากแดดให้แห้งแล้วเราเอามาคั่วเคี่ยวไฟน้อยอยู่แล้วครับผม เราคั่วให้มันพอประมาณ คั่วให้มันแห้ง คั่วไฟอ่อนนะครับคั่วไฟอ่อน หญ้าน้ำหมึก หญ้าหลังอึ่งหรือน้ำนมราชสีห์ครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากมันจะรักษาอาการน้ำหูไม่เท่ากันแล้วนะครับ มันยังมี ยางมันเนี่ยครับยางมันจะหั่นออกไปตะเกียบครับผม ยางมันนี่ใส่กัดหูดได้อย่างดีเลยครับกัดหูด ยางมันใช้กัดหูดได้อย่างดีเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งต้นครับมันจะมีรสขมนะเวลากินอ่ะมันจะขมนิดๆครับมาตากแดดคั่วชงเป็นชาครับขับปัสสาวะแก้ไข้จับสั่นได้ครับผมทั้งต้นมันนะแล้วทั้งต้นทั้งรากนี่แหละแบบที่ผมคั่วนี่แหละครับนี่รากมัน นอกจากนั้นครับผม ทั้งต้นมันนะครับใช้ต้นมันมันยังแก้ขัดเบาหนองในครับผมแก้ปัสสาวะเป็นเลือดครับใช้ต้นสดนะมาคั่วครับ โอ้โหไฟมันแรงจัดครับพี่น้องไฟแรงจัดครับเดี๋ยวเอาลงคั่วก่อน ให้มันไฟมันอ่อนสักพักก่อน ใช้ต้นมันนะครับแก้ขัดเบาหนองในปัสสาวะเป็นเลือดใช้ต้นสดนะครับมาต้ม 20-60 กรัมนะ ผสมน้ำต้มกินวันละ2 ครั้งครับมันจะทุเลาลงเลยนะ นอกจากนั้นนะครับ ลำต้นของมันเนี่ยจะมีฤทธิ์กดหัวใจครับผม สารขจัดต้น จากลำต้นมันเนี่ยครับผมช่วยให้กล้ามเนื้อและหลอดลมผ่อนคลาย ทำให้หายใจได้ดีขึ้นมากครับผม ในกรณีหายใจขัดเกิดหืดหอบหรือ พองบวมนะครับหรือร่างกายพองบวมไม่ว่าไปโดนแรงบวมมาครับผมนี่แหละครับ แล้วก็ใช้ลำต้นมันนี่แหละครับชงเป็นชากินหายครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ใบแห้งมันเนี่ยครับเวลาเราไปตากแดดแห้งๆเนี่ยใช้ใบแห้งมันเนี่ยผสมต้นลำโพง มวนครับผม มวนดูดครับผม แก้ อาการหืดหอบครับมวนดูดนะครับ หั่นเป็นฝอยๆให้มันเหมือนยาเส้นยาดูดแล้วก็มวนดูดนะครับผม ทั้งต้นนะครับ ทั้งต้นเนี่ย ใช้เป็นยาสงบประสาท คนที่เป็นโรคประสาทคนที่นอนไม่ค่อยหลับอะไรครับผมทำให้นอนหลับได้สนิททำให้สตรี มีน้ำนมให้ลูกกินมีน้ำนมมากขึ้นครับผมทั้งต้นมันเด้อ ใช้ต้มอันนี้ใช้ไปต้มนะครับจากน้ำนมในรากครับผม โอ้ไฟมันแรงเดี๋ยวต้องคีบไฟออกอีกหน่อยครับ ตำราในโบราณของเราเนี่ยครับแก้งูสวัสด์ขึ้นรอบเอวนะสำหรับ ต้น ราชสีห์เนี่ยนะครับผมใช้ต้นสด1กำมือกระเทียม1หัวตำให้ละเอียดผสมน้ำสุกที่เย็นทาบริเวณที่เป็นนะครับ น้ำคั้นจากต้นมันเนี่ยนะครับผสมเหล้า แก้แมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อย หรือผสมแอมโมเนียครับผมใช้นวดศีรษะแก้รังแคครับผม และใครที่เป็นกระดูกเคลื่อนไม่ว่าสะโพกหลุดไม่ว่าไหล่หลุดอะไรก็แล้วแต่ที่กระดูกเคลื่อนและโรคผิวหนังกากเคลื่อนอะไรแล้วแต่เลยครับผมใช้ใบมันตำครับผมแล้วก็เอามาพอกครับผม มารักษาแก้กระดูกเคลื่อนได้อย่างดีนะครับเนาะ สรรพคุณหลักๆของมันเลยวันนี้เราจะมาทำวิธีการ ที่ว่าพ่อแม่น้ำหูไม่เท่ากันนอนไม่ค่อยหลับเหมือนมีเด็กมาวิ่งเล่นในหูครับผมว่ามันจะแก้ยังไงและ กินยังไงครับผมเดี๋ยวขัวแห้งก่อนพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตตัดกล่องคนเด้อครับมัน ขัวบ่แล้วเพราะเธอเดี๋ยวผมตัดปรับแต่งกันอีกคนครับเดี๋ยวตอนคั่วแห้งเราค่อยมาเปิดกันอีกทีหนึ่งครับ พอเราคั่วแห้งแล้วครับเริ่มแห้งแล้วครับผม พอเราคั่วแห้งแล้วเราก็วางลงเลยครับทีนี้เราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีกินแก้โรคน้ำหูไม่เท่ากันเลยครับว่าจะกินยังไงครับง่ายมากครับปรุงลงเลยครับ ไปดูวิธีทำกันพอเราต้มแล้วครับพ่อแม่พี่น้องพอเราต้มเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาแก้วมา1ใบเลยครับผม วิธีการชงนะครับ หยิบมือหนึ่งนะครับ หยิบมือหนึ่งนะครับหยิบแค่นี้ครับผมหยิบมือหนึ่งเลยหยิบมือหนึ่งใส่แก้วพึบครับผมเอารากไปนิดนึงครับผม เนี่ยหยิบมือหนึ่งครับใส่รากใส่แก้วไปเลยครับหยิบมือหนึ่ง ครับผม ไปทีนี้เราไปกดน้ำร้อนกัน ทีนี้เรากดน้ำร้อนใส่เลยครับกดน้ำร้อนใส่เลยครับผม ครับ เอาเกือบเต็มแก้วครับเนี่ยแหละประมาณนี้แหละครับผมเกือบเต็มแก้วเลยแล้วเราก็ยกออกครับ พอเราบีบน้ำร้อนแล้วปุ๊บมันจะออกมาเป็นสีอ่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมันจะออกมาเป็นสีอ่อนนะครับผมนี่แหละครับ ใช้แค่หยิบมือหนึ่งเราคั่วแห้งแล้วใช้แค่หยิบมือหนึ่งครับผมแก้อาการ น้ำหูไม่เท่ากันน้ำหูไม่เท่ากันมันจะมีอาการคล้ายๆกับ โรค กำเดาครับผมโรคกำเดาตีขึ้นสมองนั่นเองครับผมโรคเลือดกำเดาตีขึ้นสมองเพราะเหตุใดเพราะมันอาการคล้ายๆกันเลย กำเดาตีขึ้นสมองมันจะมีอาการแสบท้ายทอยครับผม จะมีอาการแสบท้ายทอย มึนงงความจำก็ไม่ค่อยดีนอนก็ไม่ค่อยหลับจะมีอาการคล้ายๆกันครับผมแต่โรคของเรานี้จะไม่แสบท้ายทอยครับผม แต่มันจะมีอาการแบบเหมือนนอนวิ่ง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 ในเวลานอนเนี่ยเหมือนมีอะไรมาวิ่งเล่นในหูครับนอนก็ไม่หลับนั่นแหละครับ คือโรคผู้เฒ่าอ่ะเขาเอ่ยง่ายๆครับโรคผู้เฒ่าโรคคนแก่ครับผม เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเองครับผม อาการจะคล้ายๆกับโรคกำเดาโรคกำเดาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า แสบท้ายทอยปวดขมับข้างซ้ายครับผม ความจำก็ไม่ค่อยดีจำอะไรหลงๆลืมๆแป๊บเดียวครับ แล้วกับบางทีก็แสบแป๊บขึ้นมาหัวสมองแสบท้ายทอยมั่งอะไรมั่งครับผมนอนก็ไม่ค่อยหลับเหมือนกันครับอาการคล้ายๆกันเลยผมกำลังจะบอกว่า ท่านผู้ชมกำลังจะเป็นโรคกำเดาครับผมหมายถึง เส้นเลือดสมอง เริ่มจะมีไขมันอุดตันหรือจะตีบหรือจะแตกนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นท่านพ่อแม่พี่น้องที่เป็นโรคนี้มีอาการคล้ายๆแบบนี้ให้ไปหากาฝากมะม่วงกินนะ กาฝากมะม่วง สมมติว่าเราใช้กาฝากมะม่วง1 กรัมใช้ใบมันนะครับ เราใช้ ใบมะยม1 กรัมใช้ใบเตย1 กรัมซอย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 ให้ละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็มาคั่วไฟอ่อนๆนะครับให้มันแห้งแล้วก็มาชงกินชาชงเป็นชากินครับผมกินเหมือนน้ำครับผม กินแทนน้ำกินเมื่อไหร่ก็ได้ครับผมนั่นแหละ แค่3 สัปดาห์หายครับสำหรับโรคกำเดานะ กำเดาขึ้นกำเดาตีขึ้นสมองครับเขาเรียกว่าโรคกำเดาตีขึ้นสมองสำหรับไอ้พวกแสบท้ายทอยหรือแปบหัวสมองอะไรประมาณนั้นขี้หลงขี้ลืมง่ายนั่นแหละครับ เส้นเลือดของท่านจะไม่ค่อยหล่อเลี้ยงสมองแล้วครับผมนั่นแหละครับส่วนโรค นี่ที่ผมกำลังจะสาธิตการกินให้ดูครับผมพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องสิแปลกว่าเอ๊ะทำไมมาพูดไทยหมดเลย <laughs> FC เขาให้ผมเว้าไทยเนี่ยครับเขาฟังบ่รู้เรื่องเขาติดตามผมอยู่เลยเขาฟังบ่ค่อยรู้เรื่องครับผมก็เลยต้องพูดไทยผสมอีสานไปครับผม สำหรับโรคน้ำหูไม่เท่ากันนะครับมันจะมีอาการแบบเหมือนคนแก่นอนไม่ค่อยหลับนะครับนอนไม่ค่อยหลับทำไงก็ไม่หลับครับนอนเอียงซ้ายเอียงขวาพลิกไปพลิกมาเหมือนมีคนมาวิ่งเล่นในหูแล้วก็จะปวดขมับข้างขวาตลอดครับผม บางทีก็ปวดซ้ายมั่งขวามั่งแล้วแต่ อาการของคนจะเป็นนะครับนะปวดไปปวดมาพลิกไปพลิกมานอนก็ไม่หลับสักทีนี่แหละครับ นี่แหละครับ สมุนไพรตัวนี้แหละแก้ได้ครับผมสำหรับโรคน้ำหูไม่เท่ากันสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะที่ว่านอนมันเหมือน คือเวลาเราหลับเราก็หลับไม่สนิทมันเหมือนมีอะไรมาวิ่งเล่นในหูมันเง่งเง่งเง่งนั่นแหละครับนั่นแหละโรคน้ำหูไม่เท่ากันครับผมแล้วก็ปวดหัวครับผมความจำอาจจะเลอะเลือนนิดนึงเวลานอนไปเนี่ยอยู่ดีๆโอ้บ้านกูทำไมมันหมุนอย่างนี้ว่าเหมือนโลกจะแตกหมุนติ้ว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 นั่นแหละครับผมกำลังจะบอกว่าท่านมีอาการน้ำหูไม่เท่ากันครับผม คือน้ำในหูเฮาบ่ซ้ำกันครับกินตัวนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งก่อนเลย เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิหาว่าผมบ่กินอีก รสชาติมันก็กินง่ายๆครับขั่วไปแล้วมันก็ออกขมๆเฟินๆนิดๆบ่เฟินหลายครับขมๆนิดๆกินดีครับผมกินดี คันเสียให้ดีต้องเอาผ้าขาวมากรองนะ เยี่ยมครับเยี่ยม รสชาติกินดีมาก นี่แหละครับรักษาอาการโรคน้ำหูไม่เท่ากันพ่อแม่พี่น้องจำไว้นะครับดูไว้นะครับนี่แหละครับผม จะคล้ายๆกับโรค กำเดาตีขึ้นสมองนั่นแหละครับผมคล้ายๆกันเลยครับผม สรรพคุณของมันก็ตามที่ผมได้ไล่ มาขั้นเบื้องต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อเวลาผมพูดไทยแล้วผมพากไม่ค่อยสนิทนะครับพ่อแม่พี่น้องผมพากไม่ค่อย คือพากไม่ค่อยเก่งเวลาผมพูดไทยเพราะผมถนัดอีสานนะครับผมย่ามผมถนัดอีสานกันผมพากอีสานเนี่ยผมจะพากไหลปึ๊ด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 เลยพ่อแม่พี่น้องคันผมพากไทยแล้วผมบ่ค่อยไหลครับผมต้องขออภัยน้ำเด้อครับเด้อสำหรับวันนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมถามว่ากินยังไงครับผมใช้แค่หยิบกำมือหนึ่งใส่แก้วหลังจากเราคั่วเสร็จทั้งรากทั้งต้นหยิบกำมือหนึ่งปุ๊บใส่แก้วปั๊บเอาไปกดน้ำร้อนเลยครับผมแล้วก็เอามาชงกินกินเวลาไหน กินปริมาณเท่าไหร่กินแท่น้ำด้วยครับนึกอยากกินเวลาไหนก็กินได้ครับผมแล้วแต่อย่างน้อยท่านต้องกินวันละ1แก้วนะกินยามไหนก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องบอกกำหนดเวลากินครับผมเห็นบ่เวลาผมภาคอีสานเนี่ยผมสิไหลปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดคันภาคไทยผมบ่ค่อยไหลครับมันจังได๋ดอกครับผม ภาคไทยแล้วมันไปบ่เป็นเนี่ยครับมันต้องภาคอีสานครับมันจังสิไหลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แห้งกินแห้งแซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำหูไม่เท่ากันก็ได้จบลงแล้วครับสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับคันไผเข้ามาส้มนะครับกดไลค์กดแชร์ผมนะครับคลิปต่อไปผมสิหา เนื้อหาสาระมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอย่าลืมกดติดตามนะครับนะ เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคนกดติดตามเจ้าของช่องจะได้หาคลิปดีๆมาให้นะครับพ่อแม่พี่น้องช่องที่กินแล้วหายปฏิบัติแล้วหาย ต้องช่องบ่าวโอ๋อินดี้ครับ ขอบคุณครับ